ในปทุมธานีเราก็มีไข่เจียวปูแบบนี้แล้ว
นี่ก็ปูจานนี้ก็ปู
หรือจะกุ้งคั่วพริกเกลือหอมๆมันกุ้งเยิ้มๆ
แล้วเขาทำรสชาติถึงจัดจ้านทุกจานเลยราคาก็ไม่แรง
คือวันนี้โบพาที่บ้านไปแถวตัวจังหวัดปทุมใช่ปะ
แล้วโบเพิ่งสังเกตว่าตรงข้ามวัดหงส์อะเขาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารใหม่แล้ว วันนี้ก็ได้ถือโอกาสพาพ่อแม่ไปลองชิมร้านใหม่กัน เจอตึกเขียวๆอันเนี้ยเลี้ยวตรงเข้ามาได้เลย ขับเลยร้านไปนิดนึงด้านซ้ายเขาจะมีลานจอดรถไว้ให้ นี่เลยถึงแล้วร้านอาหารไทยรส สี่สิบสอง บรรยากาศร้านเขาดีมากเลยนะแบบ homey แล้วมีทั้งห้องปาร์ตี้ห้องจัดประชุมคาราโอเกะ ส่วนเมนูอาหารมีให้เลือกเยอะมากแล้วราคาไม่แรงเลย ส่วนใหญ่จะจานละแค่ร้อยสองร้อยแล้วสองร้อยหน่อยๆที่เป็นทะเลอะทุกคน อย่างจานเนี้ยหมึกไข่มะนาวที่ได้ไข่มาแบบตุ้มๆ แล้วพวกเธอดูกุ้งคั่วพริกเกลืออันเนี้ยแค่เห็นปริมาณพริกกระเทียมก็รู้แล้วว่าจัดจ้านสุดๆ เมนูนี้ก็หากินยากเลย feel เดียวกับยำผักบุ้งกรอบ แต่เราจะได้เป็นรากบัวทอด อันเนี้ยโบชอบรสชาติน้ำยำเขามากมันแบบน่ารักอะส่วนจานเนี้ยคือเมนูโปรดของแม่โบ มันคือปลากระพงลุยทะเลทุกคน feel จะคล้ายๆกับปลาสามรสแต่มันจะได้รสมะขามจัดจ้านกว่า แล้วเราจะได้ทั้งปลากุ้งหมึกปูก้อนในจานเดียวกันแบบเนี้ยแต่ถ้าอยากได้ปูก้อนแบบเน้นๆรสชาติแซ่บสะใจโบแนะนำเมนูนี้ปูผัดพริกเหลืองโบว่าที่เนี่ยเขาทำอาหารได้อร่อยจัดจ้านถึงเครื่องทุกเมนูเลยเฮ้ยทุกคนต้มปลาทูเนี่ยมันเป็นความเปรี้ยวอะไรก็ไม่รู้แต่แบบดีมากๆ อยากให้ลองเลยนะสดชื่นโล่งคอเลยอ่ะแล้วถ้าใครอยากกินกุ้งแม่น้ำเผามันเยิ้มๆแบบเนี้ย
จานนี้จานเดียวเอาอยู่เลยแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดโซะลงไปแบบเนี้ยคืออื้อหือแล้วที่เด็ดจานสุดท้ายอันเนี้ยฉันก็อยากเป็น VIP เหมือนกัน
ไข่เจียวปูที่ร้านนี้มี สอง แบบนะทุกคน ถ้าอยากได้ไข่ก้อนๆปูเป็นก้อนๆแบบเนี้ยต้องสั่งเป็นแบบ VIP โคตรจะโซโคตรจะเลิศอันนี้โบชอบมากแล้วให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาอีก
ร้านนี้คือถูกใจกันทั่วหน้า
Enjoy eating กันสุดๆ คือมากันเถอะทุกคน ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม ใครกำลังตามหาร้านอาหารไทยซีฟู้ดรสเด็ดในห้ามพลาดเลย